ครับ ก็เคยิ่งเจริญเครดิตครับ นั่งปั่นรอกเล่นๆก็ มีนะนะสนใจถามว่านะเวลาทำคลิปเรียวเพื่อสร้างรายได้เขาทำกันยังไงมันได้จริงไหม ก็ ประสบการณ์ของผมนะที่โฆษณามันมันลงมาแล้วเนี่ยนะ คือเริ่มเริ่มต้นจากผมทำเนี่ย ผมมีคลิปอยู่ ของผมเองเนี่ยประมาณเกือบห้าสิบคลิปนะแต่ผมไม่รู้หรอกคลิปไหนมันละเมิดคลิปไหนมัน มันไม่ผ่านเกณฑ์ยังไงผมตัดสินใจเลยนะครับผม ลบคลิปทั้งหมดทิ้งเลยนะครับเพราะว่าคลิปที่สร้างมานั้นมันยังไม่ได้ก่อประโยชน์อะไรยังไม่ได้สร้างรายได้อะไรให้เลยครับเพื่อ พวกคลิปพวกรูปภาพต่างๆที่ผมทำไว้ผมลบทิ้งหมดเลยนะครับ แล้วก็คือทำตัวเองให้ ให้มันเป็นศูนย์ set zero ตัวเองใหม่หมดเลยดีกว่าไปไปสมัครชื่อใหม่นะครับเพราะว่ามันมีผู้ติดตามแล้ว เออก็เอาผู้ติดตามไว้ก็เลยทำให้มันเป็นศูนย์ให้หมดเลยแล้วก็ทำมาผม ผมเริ่มทำคลิปมาวันละสามคลิปนะครับ วันละสามคลิปอ่าแล้วก็ลงภาพนิ่งไปสัก ชุดหนึ่ง ผมทำอยู่ประมาณสามเดือน สามเดือนพอ ใกล้ๆสามเดือนน่ะปุ๊บเขา ก็แจ้งมาแล้วว่าผม ผ่านเกณฑ์การสร้างรายได้จาก Facebook สามารถหารายได้จากคลิปเรียวได้แล้ว ก็นี่คือประสบการณ์ที่เอามาเล่าให้นานาฟังนะครับมันไม่ได้ยากนะครับเราทำไม่ถูกตามกฎตาม ข้อ อะไรข้อตกลงของชุมชนเขาอะนะอ่าเขามีชุมชนอยู่ ไม่ละเมิดสิทธิไม่ลงรูปโป๊ไม่พูดหยาบคายไม่ อะไรเล่นการเมืองไม่มันจะมีข้อข้ออยู่ลองลองไปอ่านดูนะครับถ้าเกิดใครคิดจะ สร้างรายได้จาก Facebook ไม่ได้ยากนะครับ ผมก็เอาประสบการณ์มามาแชร์กันผมก็ขายรอกไปด้วยอย่างเงี้ยผมมาทำคลิปขายรอกได้ผมทำขายรอกได้แล้วก็ผมก็มีรายได้จากการ ทำคลิป เรียวขึ้นมาอืม ก็ เขาก็ตีให้หนึ่งร้อยเหรียญหนึ่งร้อยเหรียญนี่สามารถ เขาจะโอนเข้าบัญชีให้เลยนะครับเราก็ต้องไปสมัครแล้วก็เปิดบัญชีทำข้อตกลงกับเขาอีกทีหนึ่ง อ่าไม่ยากครับไม่ยากก็ร้อยเหรียญเขาก็จะโอนเข้ามาให้ อืม ก็ประมาณนั้นนะครับ ก็มันผมก็ถือว่ามันได้สองต่อนะได้ทั้ง การขายรอกด้วยแล้วก็ได้กำไรจากการขายรอกมาแล้วก็ยังได้รายได้เล็กๆน้อยๆจากคลิปวิดีโอ ท่านใดที่ชอบทำคลิปวิดีโอทำ อืม ลงคลิปลงรูปไปเรื่อยๆทำไมไม่มาหาเงินทางนี้ดูครับมันไม่ได้ยากอะไรเลย แต่ที่สำคัญต้องทำให้ถูกกฎและ อ่าทำให้ถูกกฎของเขานั่นแหละ แล้วไอ้ไอ้ที่สำคัญนะครับ อย่าเพิ่งไปลงเพลงนะครับนะ คนไหนที่ไม่ผ่านเกณฑ์นะครับ ไม่ผ่านเกณฑ์ของของอ่าของชุมชนนะครับนะไปลง เพลงที่มีลิขสิทธิ์นี่เพลงเดียวนะก็ไม่ผ่านแล้วนะครับ เนี่ยเนี่ยข้อสำคัญเลยนะครับไอ้พวกมีลิขสิทธิ์ติดลิขสิทธิ์ทั้งหลายเนี่ยเขาจะไม่แจ้งนะครับ เพราะว่านะยังไม่ผ่านเกณฑ์เขาจะแจ้งเฉพาะคนที่ผ่านเกณฑ์เท่านั้นนะ อ่าก็นี่แหละครับคือข้อที่ว่าเอ๊ะทำไมไม่ผ่านสักทีทำไมมันไม่ไม่ได้มันไม่ได้ยากนะครับ แต่นะนะไปทำไม่ถูกกฎแค่นั้นเอง ก็เอาประสบการณ์มาแชร์ให้ให้ทราบกันนะครับ ที่ผมทำนะ แล้วผมผมมีเทคนิคอีกอีกเทคนิคนึงนะที่ที่ผ่านเฉพาะคลิปเรียวนะ แล้วต่อไปจะเป็นคลิปยาวอ่าใครลงคลิปยาว คลิปยาวเนี่ยจะได้ มีมีรายได้อีกคลิปยาวมันต้องผ่าน อืมรู้สึกว่าจะหกหมื่นนาที อ่าหกหมื่นนาหกหมื่นนาทีในการดูคลิปอ่าเวลาสะสม มันมีเทคนิคในการทำ ผมก็ทำผ่านมาแล้วเนี่ย ลองเข้าไปดูได้ มีโฆษณาลงทั้งคลิปสั้นคลิปยาวของผม ผมไม่ได้ผมไม่ได้พูดเอง เพราะว่าผมทำมาแล้วมันสำเร็จกับมือที่ผมทำ ก็เลยอยากจะมาแบ่งปันประสบการณ์ ไม่ยากครับไม่ยากลองดูครับ อืม นั่งไป เพลินไป <laughs> คุยไปเรื่อย <laughs> เนาะอ่าครับ ก็ตามนี้เนาะใครสนใจก็ลองทักๆเข้ามาถามดูก็ได้ครับ ผมไม่ได้กักอะไรแล้วเพราะมันไม่ใช่เงินผม อยากรู้อะไร อยากเอออยากจะ ก้าวหน้าเนาะก็ลองลองทักมาดูก็ได้ครับ ผมตอบได้เท่าที่ประสบการณ์ผมมีมา ผมจะตอบให้ครับครับ สวัสดีครับ